เลยอยากจะบอกสุภาพบุรุษทั้งหลายว่า ถ้าหวังความเจริญก้าวหน้าอย่าเถียงเมีย เมียเราดีที่สุดในโลกนอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วไม่เกินเมียเรา เพื่อนที่บอกว่าแน่แน่ดีนักดีนะมีอะไรบอกเพื่อนใจตับปานจะตายแทนได้เวลาเพื่อนมาชวนไปกินเหล้าพอมึงบ่ไปบ่ได้ดิเธออย่ายุ่งเพื่อนมาก่อนเว้ย เพื่อนตั้งแต่ประถมเว้ยนู่นเลยอ้างเนาะอ้างอยากไปกินเหล้าเนาะ แต่พอเอาเข้าจริงไปนอนโรงพยาบาลไม่เคยไปเยี่ยมเลย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้กลัวแต่เราเป็นปฏิร่วมกันก็เลยมองไม่เห็นใครว่าที่จะดูแลการเงินที่ดีก็ให้ยายตุ๋ยเป็นรัฐมนตรีคลัง แล้วก็มีระบบการใช้เงินบ้านสวนออนซอนก็เลยตั้งระบบการใช้เงินมีกองทุนไว้ในบ้านห้ากองทุน เพราะยังเป็นหนี้บุก็เลยตั้งกองทุนปลดหนี้กองทุนซื้อเสื้อผ้ากองทุนซ่อมแซมบ้านกองทุนสุขภาพกองทุนเล่าเรียนลูกห้ากองทุนพอสิ้นสุดโครงการพักชำระหนี้ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าไม่ได้ซ่อมแซมบ้านไม่ได้ไปหาหมอพอก็เลยรวมสามกองทุนมารวมกับกองทุนปลดหนี้ก็สามารถปลดหนี้ได้ พอปลดหนี้ได้แล้ว ก็เลยคงไว้แค่สองกองทุน กองทุนเล่าเรียนลูกกับกองทุนสุขภาพ กองทุนสุขภาพเขียนธรรมนูญเองเขียนกติกาเองเบิกได้ตั้งแต่หมอเป่าหมอพ่นไม่ต้องมีบิลมาเบิก กองทุนเล่าเรียนลูกก็ตั้งไว้เพื่อให้ลูกไปเรียนหนังสือ กลับมามันจะได้มาทำเหมือนที่เราทำอยากให้เขามาทำอย่างเงี้ยหลักๆคือตั้งกองทุนให้เขาไปเรียนเพื่อเขาจะได้มาใช้ทุนเรา ถ้าเรียนจบแล้วไปทำงานที่อื่นมึงหาสตางค์เรียนเองเพราะเรียนอาจจะคิดต่างคนอื่นตรงนี้นะ ถ้าเรียนจบแล้วกลับมาอยู่บ้านมึงใช้กองทุนพ่อเรียนถึงด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เรียนได้เลยแต่เรียนจบแล้วกลับมาใช้กองทุนมาอยู่บ้าน เพราะพ่ออยากให้ลูกมาอยู่บ้าน ตอนที่พ่อยังแข็งแรงอยู่เนี่ยอยากไปไหนมาไหนมึงก็พากูไปตอนกูแข็งแรงนี่ได้ไหม เวลาไปเที่ยวกูอยากไปไหนมึงก็พากูไปเที่ยวตอนกูแข็งแรงนี่ได้ไหมอย่าพากูไปเที่ยวตอนนั่งรถเข็นกูไม่เอาหรอกอายคน แล้วอยากจะกินอร่อยๆมึงหายกูกินตอนนี้ได้ไหมตอนกูกินอร่อยอร่อยกินแซ่บอยู่เนี่ย โมแมนนอนติดเตียงอันนี้ของพ่อมักเด้อ น้ำลายมันยังขมแมนบ่ลูกโอ้ย พ่อก็เลยขอเรียกวิธีนี้เลยตั้งกองทุน เลยคงไว้สองกองทุนให้ลูกเรียนหนังสือตั้งแต่ปีสี่สองลูกเพราะฉะนั้นปีสี่สองเกิดเรื่องดีๆสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งมีระบบการใช้เงิน โดยยายตุ๋ยมีเป็นมติทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน กติกาไม่กี่ข้อเลยฮะใครจะใช้เกี่ยวกับเงินเนี่ยขอสตังค์ขอยายตุ๋ย แกก็เขียนบัญชีเองเลยนะเขียนจ่ายเองรับเอง แกคอร์รัปชันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะไม่มีคนตรวจสอบเลย เดี๋ยวนี้ยังไม่ยอมถ่ายโอนให้ลูกสะใภ้นะขณะมีลูกสะใภ้สองคนแล้วนะ ยังยังติดยึดอยู่เนี่ย เนี่ยระวังให้เนี่ยเงินเนี่ยมัน มันเหมือนมันไม่เข้าใครออกใครลูกใช่ อืมอันนี้เกิดเกิดระบบการใช้เงินในบ้านเพราะมียายตุ๋ยคอยดูแลการเงินทั้งหมดครับ เรื่องที่สอง จากสวนออนซอนข้ามคลองไม่มีสะพาน เมื่อก่อนสะพานไม้ไผ่อย่างเงี้ยลูกเนี่ยอยู่อยู่ไปอิงเกนเนี่ย สะพานไม้ไผ่แต่มุงแฝกใหม่ๆมันงามนะไม้ไผ่ไปนั่งปรับทุกข์กับยายตุ๋ยอยู่บนสะพานเนี้ย ถ้าวันหนึ่งอายุหกสิบปีหาบน้ำรถผักไม่ไหวเนี่ยทำยังไง เราเป็นเกษตรกรเนี่ยถ้าเกษียณไม่มีบำนาญนะไม่ใช่ข้าราชการ จะทำยังไงพอเอิญตั้งโจทย์คำถามเหมือนมีบุญแล้วเลยนึกถึงพระบรมหลวงรัชกาลที่เก้าที่เคยฟังดรสุเมธ จนพ่อต้องแขวนในหลวงรัชกาลที่เก้า ฟังจากดรสุเมธตันติเวชกุลฟังจากอาจารย์ยักษ์ฟังจากผู้ใหญ่วิบูลย์เฉมเฉลิมว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างหรือวนเกษตรเนี่ยพอเห็นแล้วเนื้อหาพ่อยังไม่ดูรายละเอียดเลยนะปีสี่สองพ่อเลี่ยมก็เลยวางแผนชีวิตนายเลี่ยมไว้สามช่วงของชีวิต ช่วงที่ทำได้กินได้ทำไง ช่วงที่ทำได้น้อยแต่อยากกินดีและอีกช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเกิดมันทำไม่ได้เลยเนี่ยแต่มันยังไม่ตาย พ่อวางแผนชีวิตไว้สามช่วงของชีวิตช่วงทำได้กินได้ช่วงทำได้น้อยแต่อยากกินดีและช่วงสุดท้ายของชีวิตเกิดมันทำไม่ได้เลยไม่มีแรงแต่มันยังไม่ตายกินได้อยู่ ก็เลยโฟกัสไปที่อายุตอนแก่ตอนที่ทำอะไรไม่ได้แต่ยังไม่ตายกินได้ พอวางแผนเห็นวางแผนเสร็จโฟกัสไปที่ความสำคัญชีวิตตอนแก่พอมาดูเนื้อหาป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างพ่อก็เลยมั่นใจเลยป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างของพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละคือคำตอบความเข้าใจของพ่อคือคำว่าป่าคือความหลากหลายต้นไม้ที่ที่กินได้ตั้งแต่กินผลกินยอดกินดอกกินใบกินหัวกินเหง้าแม้แต่ไผ่อย่างนี้ก็ใช่ คือป่าที่กินได้ ป่าอันที่สองต้นไม้ที่มันโตไวลูกเช่นกระถินยักษ์กระถินเทพามะฮอกกานีไม้อะไรที่มันโตไวอ่ะ หลากหลายชนิดเป็นป่าจะให้พลังงาน ในระยะสั้นๆ สองสาม ปี และอันที่ป่าอันที่สามพ่อตั้งชื่อว่าป่าบำนาญ ปลูกไว้กินตอนแก่ตอนบำนาญเพราะฉะนั้นจะต้องปลูกต้นไม้บำนาญอย่างน้อยๆ ห้าพัน ต้นพ่อก็เลยคัดเลือกไม้บำนาญมาห้าชนิดตะเคียนยางนามะค่ามะฮอกพยุง ห้าชนิดจะต้องปลูกไม้ห้าชนิดให้ได้ชนิดละพันต้นตั้งเป้าไว้เลยจะต้องปลูกให้ได้ชนิดละพันต้นและจะต้องปลูกให้แม่บ้านด้วยพอวางแผน action เลยลงมือทำเลย ปลูกตามแปลงผักปลูกต้นไม้ไปหอบรถผักไปปลูกไปปลูกมาจนกลายเป็นป่าอย่างที่เราเห็นปลูกตามแปลงผักนะไม้ไม้ที่เราเห็นทั้งหลายคือไม้ปลูก ถามได้เลยว่าต้นอะไรใช้ประโยชน์อะไรเนี่ยพ่อสะสมพันธุ์ไม้ได้ประมาณ ห้าหกร้อย ชนิด ในป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างปลูกจนมันเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เดินเข้ามามันร้อนมันเย็นสบายก็เลยชวนยายตุ๋ยตั้งชื่อสะพานแม่น่าจะสะพานน่าจะมีชื่อนะ เพราะเราคุยบนสะพานจนได้เกิดป่าอุดมสมบูรณ์ ก็เลยชวนยายตุ๋ยตั้งชื่อสะพานตรงนั้นว่าสะพานรักเลี่ยมตุ๋ย